สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะหลายท่านที่เคยได้ไปเที่ยวชมตลาดน้ำยามเย็นที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามก็คงจะได้เห็นบรรยากาศการค้าการขายที่คึกคักนะคะและในวันนี้ค่ะรายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอการบันทึกภาพเหตุการณ์นั้นลงบนผ้าใบให้ได้ชมกันค่ะส่วนวิธีกรในวันนี้ก็คืออาจารย์วัฒนาพูนเจริญนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้อาจารย์จะเขียนจากภาพถ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การเขียนจากภาพถ่ายเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องไปนะฮะจริงๆแล้วเราต้องไปสัมผัสบรรยากาศไปสัมผัส
ค่ะ
สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในบริเวณนั้นเพื่อเอาความประทับใจตรงนั้นนะดึงมา ในการเขียนภาพนะครับ
และที่สำคัญนะคะการที่เราจะไปเขียนตลาดน้ำยามเย็นที่อัมพวานี่ก็คงจะไม่สะดวกนะคะเพราะว่าคนแน่นมากๆก็เลยใช้วิธีการถ่ายภาพแล้วก็มานำเสนอแทนดีกว่านะคะ
ใช่ครับ
อาจารย์วัฒนาใช้แปรงระบายสีส้มบนกรอบผ้าใบจนทั่ว และเมื่อสีแห้งจึงใช้ดินสอลากเส้นเพื่อแบ่งสัดส่วนแล้วร่างรูปทรงของเรือและร่ม โดยวางตำแหน่งตามต้นแบบ จากนั้นใช้พู่กันแบนระบายสีเหลืองบริเวณหลังคาผ้าใบ และใช้สีน้ำตาลระบายตามหลังคาสังกะสี พร้อมกับป้ายเป็นทีแปลงสั้นๆแทนรูปร่างลักษณะของคน
คนเราไม่ได้เน้นมากแต่เราจะเน้นก็เลยเขียนแค่เอาไลน์กับสี
ค่ะ
เอาสีเสื้อสีอะไรที่หลากหลายที่มันดู สีสันนะฮะมาเพิ่มสีสันแต่ก็เอาแค่ฟอร์มเป็นเห็นเป็นคน
อืม
แต่ไม่ได้เขียนมีมือมีเท้ามีอะไรอย่างนี้ลักษณะ
สำหรับเงาของรูปทรงวัตถุที่กระจายกันอยู่ในองค์ประกอบของภาพอาจารย์วัฒนาใช้สีน้ำตาลและม่วงหลายๆเฉดป้ายเป็นรอยพู่กันสั้นๆเช่นใต้ร่มและหลังคา
ในความมืดเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มืดสนิทเฉยๆมันจะมีสีอยู่ข้างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะผสมสีที่มันเอฟเฟกต์ที่อยู่รอบๆเนี่ยเข้าไป
อืม ค่ะ
ในที่มืดด้วย
อืม
เพื่อให้มันเกิดมีบรรยากาศมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไม่ตายสีไม่ตาย
หลังจากลงน้ำหนักเงาแล้วอาจารย์วัฒนาระบายสีเหลืองของผ้าใบที่สะท้อนลงในน้ำแล้วหันไปใช้สีเดียวกันเติมที่ร่มก่อนจะใช้สีแดงและขาวระบายตาม จากนั้นลงสีน้ำตาลที่เรือพร้อมกับระบายเงาของเรือที่สะท้อนในน้ำโดยจะทำให้สีเจือจางกว่าตัวเรือ อาจารย์วัฒนาหันมาเติมสีฟ้าตามสีของเสื้อผ้าที่ผู้คนสวมใส่ รวมทั้งที่ร่มซึ่งสะท้อนจากสีของเสื้อผ้าก่อนจะกลับไประบายสีเขียวให้กับใบไม้ด้านบนแล้วระบายสีเดียวกันที่สะท้อนลงมาในน้ำ
น้ำนี่แหละครับจะทำให้ดูภาพที่มันดูมีชีวิตเพราะว่าที่นี่มันเรือมันจะวิ่งไปวิ่งมาจะมีคลื่นและลอกเนี่ย
อืม ค่ะ
reflect ที่มันลงมาเนี่ยมันจะกระทบสีสวยมากมันจะวับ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 เต็มไปด้วยสีตรงนี้จะทำให้ดูภาพมีเสน่ห์มีชีวิต
ค่ะ อืม
มีความเคลื่อนไหว
อาจารย์วัฒนาเติมสีสันให้ร่มด้านขวาด้วยสีม่วง พร้อมกับใช้สีเดียวกันเติมเงาใต้หลังคาและเงาใต้ร่มไม้ ก่อนจะระบายสีฟ้าสว่างให้ร่มที่เหลือ แล้วจึงแตะสีขาวตามร่มและส่วนที่ถูกแสง เพื่อทำให้ร่มมีลักษณะเป็นทรงกลมไม่แบนเรียบ อาจารย์วัฒนาเก็บรายละเอียดให้ภาพ โดยใช้เกรียงปาดสีเหลืองอ่อนไปมาซ้ายขวาที่พื้นน้ำ โดยทิ้งเนื้อสีไว้ในน้ำหนักมือแรกที่ลงเกรียง เพื่อทำให้สีดูแตกเป็นเกล็ดระยิบระยับคล้ายแสงกระทบพื้นน้ำ ขณะที่กลุ่มของพุ่มใบก็แตะสีเขียวและทำในลักษณะเดียวกัน
สำหรับงานชิ้นนี้นะคะ อาจารย์วัฒนานำเสนอให้เห็นในแบบที่ใช้อุณหภูมิสีหรือว่าวรรณะสีแบบสีร้อนนะคะอาจารย์
ครับ เพราะเหตุผลก็เพราะว่าสีสันของ สิ่งที่เราจะเขียนเนี่ยมันมีสีสันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อแสดงถึงความเคลื่อนไหวความ ฉุกละหุกความจอแจอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยเลือกเอาโทนสีร้อนมาเขียน
ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นบรรยากาศในช่วงบ่ายนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราไปเที่ยวตลาดน้ำยามเย็นเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นสีส้มแบบนี้ทั้งหมด แต่ว่าเวลาเราเขียนงานศิลปะเราสามารถที่จะใส่อารมณ์ใช้สีส้มเข้ามาใช้ในงานได้ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์วัฒนามากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ